เศรษฐีมาเลเดือด เสียพนันกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ฟ้องคาสิโนในข้อหาไม่ห้ามให้หยุดเล่น ฮันโจลิม เศรษฐีวัย หกสิบสอง ปี ชาวมาเลเซีย ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับคาสิโนที่เปิดให้บริการเฉพาะสมาชิก ซึ่งมีชื่อว่า Aspinalls โดยเขาให้เหตุผลที่ฟ้องร้องในครั้งนี้ว่า เพราะทางคาสิโนไม่ห้ามปราม เขาจึงต้องสูญเสียเงินไป สามจุดเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยในวันนั้น ลิมเข้าไปเล่นการพนันที่ Aspinalls ก่อนจะเสียเงินหมดตัว หลังเล่นพนันแบบไม่หยุดพักเลย ตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งลิมเล่าว่า เดิมทีเขาตั้งใจจะเลิกเล่นตอนที่เสียเงินไป หกแสน ปอนด์ แต่ทางคาสิโนยื่นข้อเสนอล่อตาล่อใจ โดยเพิ่ม โดยเพิ่มเครดิตวงเงินให้เขาเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้านปอนด์ และเพิ่มให้อีก สอง ล้านปอนด์ในเวลาต่อมา ซึ่งสุดท้ายเขาก็นำเงินเหล่านั้นมาเล่นจนหมดเกลี้ยง หลังหมดเนื้อหมดตัว ลิมก็เกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาทันที โดยเขาเรียกร้องให้คาสิโนรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น และให้เหตุผลว่าที่เขาหมดตัวเป็นเพราะทางคาสิโนไม่ห้ามปราม พอสี่ปีต่อมาหลังลิมยื่นฟ้องคาสิโนแห่งนี้ สุดท้ายเขาถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดข้อหาหมิ่นศาล แถมปรับเงินไปอีก หนึ่งแสน ปอนด์ หลังให้การเท็จหลายครั้งในระหว่างที่ขึ้นให้การ แม้ลิมจะพ่ายแพ้ในยกแรก แต่เขาก็ไม่ละความพยายามที่หวังจะไถ่เงินของตัวเองกลับมา ต่อมาเขาจึงตัดสินใจยื่นฟ้องแอสพินอลอีกครั้ง โดยคราวนี้อ้างว่าทางคาสิโนมีความผิดในข้อหาฝ่าฝืนความรับผิดชอบภายใต้กฎหมายว่าด้วยการพนันปี สองพันห้า ลิมกล่าวในคำร้องว่าคนอ่อนแอควรได้รับการปกป้องจากการถูกล่อลวง หรือเอารัดเอาเปรียบจากการพนัน ทางแอสพินอลใช้ประโยชน์ที่ผู้เล่นเสียด้วยการจูงใจให้เงินมาเล่นพนันเพิ่ม แถมบอกจะเพิ่มเวลาให้อีกต่างหาก ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าแอสพินอลไร้ซึ่งความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นหนี้สินที่เกิดขึ้นต้องถูกยกเลิก ในขณะที่แอสพินอลปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ เนื่องจากอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล แต่ที่ปรึกษาของบริษัทระบุว่า ขณะนี้บริษัทกำลังหาทางให้คำร้องดังกล่าวถูกยกฟ้อง ทั้งนี้ ลิมถือเป็นเศรษฐีมาเลเซียที่มีความมั่งคั่งราว สี่สิบ ล้านปอนด์จากการทำธุรกิจหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ การผลิตเหล็กกล้า และชิปคอมพิวเตอร์ อีกทั้งยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งในกรุงลอนดอนอีกด้วย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ